เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องกรณีที่ทาง พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณวิรัต กัลยาศิรินะครับซึ่งเป็นสสและก็เป็นทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมา ให้ข่าวว่าจะมีการ ยื่นเอาผิดนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์รวมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศ ดร.สุรพงษ์โตวิจักขณ์ชัยกุลกรณีที่มีการ คืนพาสปอร์ตให้พันตำรวจโททักษิณนั้น ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นออกมาการให้ข่าวที่ผมมองว่าเป็นการหวังผลทางการเมือง มากกว่าข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งกรณีที่มีการร้องจะเอาผิด นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ผมมองว่านี่คือเป็นเกมการเมืองที่เป็นลดความน่าเชื่อถือของนายกยิ่งลักษณ์เพราะว่าข้อเท็จจริงคือการที่ จะออก คือกรณีที่จะออกหนังสือเดินทางให้ใคร หรือจะเป็นการระงับหนังสือเดินทางของบุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของ กระทรวงการต่างประเทศ นะครับ ถือว่าเป็นการใช้หน้าที่โดยใช้ดุลพินิจในการยับยั้งหรือการออกหนังสือเดินทาง กรณีที่ทาง รัฐบาลโดยเฉพาะ โทษนะกรณีที่รัฐมนตรีต่างประเทศเอง นะครับก็ได้ให้นโยบาย เกี่ยวกับการออกหนังสือเดินทางแล้ว ปรากฏว่าทางตัวกระทรวงเอง ก็มีการให้หนังสือเดินทางพันตำรวจโททักษิณนั้น ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ เป็นเรื่องการใช้ดุลพินิจนะครับของเจ้าหน้าที่และข้าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นการซึ่งใช้ ดุลพินิจที่มองว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไทยหรือไม่ ในสมัย ของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งมีรัฐมนตรีต่างประเทศชื่อนายกสิทธิ์พิรมมองว่า เป็นภัย จึงมีการระงับหนังสือเดินทาง แต่รัฐมนตรีต่างประเทศปัจจุบันเนี่ยมองว่าไม่เป็นภัย ข้าการกระทรวงการประเทศจึงใช้ดุลพินิจ แล้วข้าการกระทรวงประเทศปัจจุบันก็บอกว่าไม่เป็นภัย เพราะนั้น เรื่องนี้นะครับผมไม่อยากให้ทาง สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไป ดำเนินการลักษณะเป็นการแทรกแซงหรือน่าจะเป็นการรังแกข้าราชการต่างประเทศ ซึ่งปล่อยเขาใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตจะดีกว่า นะครับผมถือว่าลักษณะนี้ การยื่น เอาผิดนายกก็เหมือนเป็นการกดดันเจ้าหน้าที่เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ย เขา จะมีการงดและระงับ หนังสือเดินทางของพันตำรวจโททักษิณ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ผมมองว่าสิ่งที่นายวิรัต กัญญาสิริและทีมกฎหมายจะเอาผิดนายกรัฐมนตรีต่างประเทศนั้น ก็เป็นเรื่องที่ เป็นการน่าจะเป็นการกดดันเจ้าหน้าที่ รวมถึงเป็นเรื่องที่ต้องการลดความน่าเชื่อถือของนายกยิ่งลักษณ์รวมถึงรัฐบาลชุดนี้ และผมมองว่าการเล่นเกมการเมืองลักษณะอย่างนี้เนี่ย เป็นการน่าจะใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่สุจริต และที่สำคัญนะครับ ถ้ามีการกดดันข้าราชการกระทรวงต่างประเทศแล้วลักษณะเขาเพิกถอน หนังสือหรือทำให้เกิดความ สับสนนะครับและเขาเองเกิดเพิกถอนเนี่ยลักษณะการดำเนินการของนายวิรัตและก็ทีมกฎหมายมันเข้าข่าย ผิดรัฐธรรมนูญนะครับ มาตรา 265 และ 266 ซึ่งเรื่องนี้ผมก็จะดำเนินการทางกฎหมาย เอากลับเหมือนกัน รวมถึงขณะนี้ผมทราบว่า กรณีที่ ถ้านายสุรพงษ์โตวิจักรใจกุลรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยรวมถึงข้าการกระทรวงประเทศ ที่คืนพาสปอร์ตให้กับพันตำรวจโททักษิณนั้นผิด ขณะนี้ก็ทราบว่าจะมีกลุ่มบุคคลเนี่ยไปแจ้งความเอาผิดกับนายกสิทธิ์เหมือนกัน ในกรณีที่นายกสิทธิ์ใช้อำนาจ ในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศแล้ว มีนโยบายในการที่จะรับหนังสือเดินทาง คือระงับหนังสือเดินทางของพันตำรวจโททักษิณไปแล้ว นี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เอง ถ้าไม่เล่นเกมการเมืองนะครับก็มองว่าประเด็นนี้ไม่เห็นสมาชิกประชาธิปัตย์ ตรวจสอบแต่อย่างใดนะครับหรือมาทักท้วงตอนเป็นรัฐบาลแต่วันนี้กลับมองว่าสิ่งที่ นายสุรพงษ์ทำ ในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศและให้นโยบายว่าไม่เป็นภัยเนี่ยกลับผิดแต่สิ่งที่นายกสิทธิ์ทำลักษณะเดียวกัน โดยใช้ลักษณะดุลพินิจเหมือนกันแต่กลับมอง ว่าถูกและไม่ตรวจสอบลักษณะอย่างนี้นะครับผมมองว่า ก็คงจะต้องมีการ ทราบจากว่ามีคนจะไปแจ้งความซึ่งคงจะต้องมีการพิสูจน์กันว่าถ้านายสุรพงษ์ผิดนายกสิทธิ์ก็ต้องผิดเหมือนกันนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้สังคมได้เห็นว่าสิ่งที่มีการดำเนินการ ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการดำเนินการที่ เป็นการก้าว ที่ไม่ก้าวไม่พ้นนะครับพันตำรวจโททักษิณของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่มองเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองและหวัง ที่น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่า น่าจะเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือ ของรัฐบาลนี้โดยใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับในการโจมตีรัฐบาลซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งเรื่องนี้อยากให้พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในฐานะที่เคยเป็นอดีตนายกและมีรัฐมนตรีต่างประเทศชื่อนายกสิทธิ์ไปทบทวนพฤติกรรมเหล่านี้นะครับว่าถ้าผิด มันก็น่าจะผิดเหมือนกัน นะครับถ้าถูกก็ต้องจะถูกเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชี้แจงในวันนี้ครับคงมีแค่นี้ครับ